ก่อนและหลังทำจมูกควรจะต้องดูแลรักษาตัวยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะสำหรับใครก็ตามที่มีความสนใจอยากจะทำศัลยกรรมเสริมจมูกนะคะ การดูแลรักษาตัวก่อนที่จะทำจมูกหมอก็แนะนำว่าหนึ่งเลยพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองอย่าให้เป็นหวัดในช่วงที่เรากำลังจะทำศัลยกรรมจมูกนะคะ เพราะว่าอาจจะมีผลหลังจากการทำจมูกทำให้แผลติดเชื้อได้ง่ายค่ะ อันดับที่สองนะคะ ต้องงดวิตามินค่ะ อาหารเสริมต่างๆที่เราทานอยู่นะคะ แนะนำว่าควรจะงดอย่างน้อย สอง อาทิตย์ค่ะ เพื่อลดโอกาสการมีเลือดออกขณะการทำจมูก แล้วก็ลดโอกาสบวมช้ำหลังทำด้วยค่ะ และอันดับที่สามนะคะ ควรจะงดดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็สูบบุหรี่อย่างน้อย สอง อาทิตย์ก่อนที่จะทำจมูกด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับใครก็ตามนะคะ ที่ทำจมูกไปแล้ว อยากจะรู้ว่าดูแลรักษาตัวยังไงนะคะ หลังทำจมูกไปแล้วนะคะ เราก็จะมีการแปะพลาสเตอร์ที่เราจะเรียกกันว่าเป็นเฝือกอ่อนนะคะ พยายามอย่าไปจับบริเวณจมูก หรือว่ากดนวดบริเวณที่เราทำนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดการเอียงของซิลิโคนได้ค่ะ และบริเวณแผลนะคะ ก็ควรจะเช็ดทำความสะอาดด้วยไม้พันสำลีที่สะอาดชุบกับน้ำเกลือนะคะ เช็ดเป็นประจำวันละ สอง ครั้งนะคะ และก็แนะนำในการประคบเย็นหลังจากทำจมูก บริเวณหว่างคิ้วหรือว่าหัวตาของเรานะคะ หนึ่งถึงสาม วันแรกนะคะ สามารถประคบเย็นได้เลยค่ะ เพื่อลดอาการบวมช้ำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หมอก็จะมีการนัดติดตามอาการ ห้าถึงเจ็ด วันเนี่ยเราจะนัดมาเอาเฝือกออกนะคะ ที่ สิบสี่ วันก็จะนัดมาตัดไหมค่ะทำไมจะต้องมาทำจมูกที่ Jitara Clinic นะคะ เพราะว่าที่ Jitara Clinic ของเรานะคะ มีหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางทางด้านหูคอจมูก แล้วก็ทางตาเนี่ยก็จะเป็นคุณหมอจักษุแพทย์ทำศัลยกรรมให้เองเลยนะคะ ดังนั้นไว้ใจได้เลยค่ะ ว่าที่ Jitara Clinic ของเรานะคะ มีความปลอดภัยแล้วก็ออกไปสวยแน่นอนค่ะ